Reuters ยอดขาย CryptoPunk พุ่งทำจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ทะลุ 1,000 ล้านดอลลาร์ท่ามกลางความบ้าคลั่งของ NFT ตามรายงานจากผู้รวบรวมข้อมูลอุตสาหกรรม NFT CryptoSlam เผยให้เห็นว่ายอดขาย NFT ของ CryptoPunk ได้พุ่งสูงแตะ 1.1 พันล้านดอลลาร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และมียอดเงินจำนวนกว่า 637 ล้านดอลลาร์ที่ได้ซื้อ CryptoPunk ไปในช่วง 4 สัปดาห์ที่ผ่านมายอดขายที่เพิ่มสูงขึ้นทำให้ราคา CryptoPunk ตกเฉลี่ยอยู่ที่ตัวละ 35.13 ETH 111,853 ดอลลาร์ซึ่งถือเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลเมื่อพิจารณาจากอายุของ NFT ที่ถูกสร้างขึ้นนับตั้งแต่ปี 2017 CryptoPunk คืออะไร CryptoPunk นั้นเป็นโปรเจกต์ NFT ที่ถูกเปิดตัวก่อน CryptoKitties โดยเป็นโครงการการ์ดเกมเพื่อการสะสมที่ถูกรันอยู่บนบล็อกเชนของ Ethereum ที่ในตอนนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากโดยนักพัฒนา CryptoPunk นั้นมีชื่อว่า Larva Lab Card Punk เป็นคอลเลกชันของสะสมทั้งหมด 10,000 ตัวและแต่ละตัวนั้นจะมีสีพื้นหลัง เครื่องแต่งกายหรือฟีเจอร์หายากที่แตกต่างกันไป อย่างเช่นเอเลี่ยน หรือซอมบี้ส่วนพังตัวที่แพงที่สุดก็คือหมายเลขที่ #7252 ซึ่งถูกขายไปในราคา 1,600 ETH 5.33 ล้านเหรียญสหรัฐด้วยรูปลักษณ์ซอมบี้ที่มีสายรัดคาง ตุ้มหูและเส้นผมแปลกๆจากข้อมูลของ @FintechFrank นั้นพบว่าราคาของ NFT ยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยมีราคาขายเฉลี่ยในปัจจุบันอยู่ที่ 63,700 ดอลลาร์ ท่ามกลางความบ้าคลั่งของตลาด crypto นั้นเราไม่เพียงแต่ได้เห็นราคาของเหรียญบิตคอยน์และอัลทีคอยน์ตัวอื่นๆพุ่งขึ้นเท่านั้นแต่ยังมีตลาดของสะสมหายากอย่าง NFT ด้วยที่ได้เห็นราคาเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเทรนด์นี้จะเติบโตไปได้อีกสักแค่ไหนในอีก 2-3 ปีต่อจากนี้ กดอ่านข่าวยอดขาย CryptoPunk พุ่งทำจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ทะลุ 1,000 ล้านดอลลาร์ท่ามกลางความบ้าคลั่งของ NFT ต่อที่สยามบล็อกเชน